สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ ไอ บี เค ทำได้ดีจริงๆครับได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนนี่ก็คือเซตที่ห้าบังเกิดขึ้นครับระหว่างการแข่งขันมาสี่เซตครับสองเซตแรกนี่เป็นของทางไออ่าเป็นของทางฮึงกุ๊กครับแต่เซตต่อมาและเซตต่อมาเป็นของ ไอ บี เค เอ่อทางผู้ภาคสนามกำผู้ภาคโฆษกสนามห้องเสียงไดเสียงดงเสียดงเสียดวงไหมครับว่างั้นนี่ก็ได้มัน เป็นตาอ่อนซ่อนคืออย่างนี้ครับในที่สุดก็ทำได้แล้วครับทำได้หมายถึงว่าได้หนึ่งคะแนนนี่เก่งเลยได้ครับเก่ขิม คำเหนียวเล็กแจกกันแล้วเว้ยบาทนี้ว้าหวานจ้า <laughs> พอใหญ่มานวดภาคแบบในดอกด้วยครับไม่มีไม่มีภาพเคลื่อนไหวให้ดูให้ชมมันสักคือนอดคือถึงสุขุสุคนขน่อยเอ้ยกันยังว่ากันยังว่าแต่พรพันรู้สึกว่าจะมีอาการบาดเจ็บนิดนิดที่แขนครับเมื่อเล่นเอากระดอกกระเดียได้ชมพู่ลูกสาวโกกปูใหญ่พอใหญ่นอด เออเอาลงมาเซตที่ห้าครับบังเกิดขึ้นเซตนี้มีอยู่ห้าแต้มโอ้ยสิบห้าแต้มเท่านั้นเองพี่น้องเอ้ย เออ ต้นเซตสี่ใครไม่รู้ครับได้ใบเหลืองสงสัยพ่อใหญ่โฮได้ใบเหลือง เออเอากรรมการสั่งเสิร์ฟมา เออเสิร์ฟมาทางนี้ครับผู้ที่เสิร์ฟนั่นก็คือ เออทาง ไอ บี เค ครับได้เสิร์ฟเจมิงกี้เสิร์ฟมา จี้ลงมาที่เลน่าครับเอ้าหยอดกันไปปุ๊กปักปุ๊กปักขึ้นมาโอ้ยพรพันสวกเซบอลไม่ทันครับฮึงกุ๊กได้หนึ่งแต้ม คนที่จะเสิร์ฟต่อไปนี่ก็คือ คิมดาโซครับเออหยอดกันไปหยอดกันมาบางกันเนี่ยโอ้ยพรพันกับเบิร์กคอมบีสวกเซบอลน้ำบ่ท่านพี่น้องเอ้ยอ้าวฟังเสียงเอาเด้อครับคนที่จะเสิร์ฟต่อไปก็คือคิมดาโซคิมดาโซเสิร์ฟมา เสิร์ฟมาเสิร์ฟออกครับคิมดาโซเสิร์ฟออกคะแนนเป็นของ ไอ บี เค หนึ่งต่อหนึ่งสลาบาทที่นี่พอใหญ่โปกเก่าหัวงกงกบ้ามัน <laughs> ทำเป็นเหรียญนะครับไม่มีวิลโลนะครับไม่มีวิลโลจอห์นสันทั้ง ห้า ห้าเซตมานี่ไม่มีวิลโลจอห์นสันเอ้าเสิร์ฟออกไปเจมิกี้ยิ้มเลยเอ้าเสิร์ฟมาเรน่ารับคำรับบอลขึ้นตั้งบอลขึ้นมาหยอดครับแต่ยังรับได้เอาเอาวู้หยอดขึ้นมาตีเสียซะแล้วครับเสียจังหวะไหมสองต่อหนึ่งทางฮึงกุ๊กได้คะแนนครับเออคนที่ เก่งอกเก่งใจกันก็คือคิมยอน คิมยอนจองคิมยอนชิมยอนจองครับหมายเลขสิบเจ็ดไหม <laughs> ครับเอเบอร์คอมบีโอ้ยเอาใหม่พ่อใหญ่โฮเอ้ยเอาดีแล้วได้หนึ่งคะแนนนี่ซื้อว่าเก่งแล้วได้ครับยิ้มเลย ความกดดันมาอยู่ที่ฮึงกุ๊กเจ๊คิมเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเจ๊โพรับพรพันยกขึ้นครับเบอร์คอมบี้หยอดเป็นคะแนนอีกแล้วครับโอ้ยยัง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  อ้าวเป็นคะแนนไปแล้วครับสองต่อสองกันยังว่าผู้ใดสู้เน็ตบางหันใครซาวเน็ต ทาง ทางฮึงกุ๊กซาวเน็ตครับ <laughs> เอออันนี้ต้องพากละเอียดหน่อยเพราะว่าท่านผู้ชมเห็นเฉพาะภาพนิ่ง คนที่จะเสิร์ฟทาง ไอ บี เค ก็คืออเบอร์ครอมบี้เสิร์ฟจี้มาที่เรน่าครับทางยกบอลขึ้นเรน่าตีบอลยังไม่ตายกลับมาทางฮึงกุ๊กครับเรน่าตีอีกครั้งหนึ่งอาจจะเจ๊คิมไม่ไม่ทันแล้วคราวนี้ครับสามต่อ สองครับ ไอ บี เค ขึ้นนำสละละอย่าลืมนะครับว่าเซตนี้มันมีอยู่สิบห้าแต้มเท่านั้นคะแนนก็เริ่มจะหมดลงหมดลงพี่น้องเอ่ย เรน่าทำได้ดีจริงๆครับวันนี้บู๊ยพ่อใหญ่โนดผักเว้าเล่าในพ่อใหญ่โนดปัสสาวะพ่อใหญ่โปกเอิ้นออกไปข้างนอกสนามระบาดนี่ เอาจังสีสุกเอาดีๆเอาดีๆพ่อใหญ่โปก เออเทนอย่างใหญ่หลวงเลย ทีแรกว่าจะกินในดอกครับกินกับข้าวแรงวาสนาภาษา ไอ บี เค เอาไปเอามาหัวบ่แม่นหมูสนามซะแล้วพ่อใหญ่โปก เป็นหมูเขี้ยวตันซะแล้วบ่จะขึ้นว่าสิได้กินกับข้าวแรงง่ายๆเด้อกิน ไอ บี เค นี่เด้อขนาด ไอ บี เค เป็นผู้มาเยือน ไอ บี เค มายามบ้านยามเงี้ยนยามซองหึ่งกุกได้ครับเออเลน่านี่ก็เอ้ยพี่น้องปองไปไอ้จะมันเล่นดีคักแต่ไม่มีวิลโลครับวิลโลนั่งไห้อยู่ข้างสนามข่อยคือบ่ได้ลงพอใหญ่พะนะ เอออเบอร์คอมบี้เสิร์ฟครับ ไอ บี เค เสิร์ฟจี้มาที่เรน่าครับบอลแรกไม่ดีอัดมาแต่เรน่าก็ขึ้นตีได้ครับตีบอลมาหุ้ย เป็นแต้มของทาง ไอ บี เค ครับบอลฉลับตกตุ๊บลงไปกลางสนามสามต่อสามเสน่บาทนี่ เบอร์คอมบี้ ยิ้มยากครับเบอร์คอมบี้นี่บ่ต้องห่วงเลย <laughs> สามต่อสามเท่ากันครับผู้ใดสิว่าสูสีเนาะ เออผู้ใดสิว่าเกมมันสิสูสีปานนี้แหมโอ้ยขึ้นมาพี่น้องป้องปลายอยู่เด้อครับเด้อได้ยินเสียงกันกับบุญเราละมูเฮาบุญหลายสายเงา คิมซูจีเสิร์ฟมาพรพันยกขึ้นครับ ดอดลงไปบอลยังไม่ตายครับเบอร์คอมบี้งัดบอลขึ้นมา เซวอน ฟรีบอลกลับมาครับอ้าวตั้งบอลขึ้นทางนู้นเจ๊คิมตีตีบอลมันไม่ตายครับอ้าวพรพันเซตขึ้นทางหัวเสาเจ๊โพตียังไม่ตายอีกครับเอาเซตขึ้นมาบอลข้ามบอลมาเลยเอายกบอลขึ้นมาอีกเจ๊โพตีครับยังไม่ตายอีกเอากลับมาทางนี้เลน่าขึ้นตีตีดเน็ตครับเลน่าบัดที่นี่โอ้ยคะแนนขึ้นมาเป็นของ ไอ บี เค สี่ต่อสามสลาลาเนี่ยเพราะอย่าปกหนหวยทันทีลงตะก็ตาย หน้าแดงจึงคืงเลย เออเอาไปเอามานี่มันจะไปกระต่ายเห็ดขวมนี่นี่เขาเอิ้นกระต่ายเห็ดขวมได้ยาเด้ออยากให้กระต่ายเห็ดขวมได้หึ่งกุกเอ้ยว่าซะไปแล้วได้ครับหนึ่งคะแนนหายไปแล้วหนึ่งคะแนนของทางหึ่งกุกนะครับ อ้าวเรน่าตั้งบอลขึ้นมาได้ตีครับคราวนี้ลงไปผู้ใดเราตีวังหันนี่ เออคนที่ตีนี่ก็คือจอห์นเซยานบอกกับสี่ต่อสี่ถอกันสลาลา อ่า แม่นบ่ครับจอห์นเซยามคนละทีมตัวนี้อีพอกูเองว่าไปตัวนี้คิมดาโซต้นตีวังหัน ตีเอ้ยเนาะ เออฟาดไปตัวติบตัวแดน เอ้าคิมดาโซเสิร์ฟมาเจโพรับพรพันยกขึ้นเจมินกี้ตีครับได้คะแนนบาทที่นี่บอลมันเฉลยไปตีอัดใส่เจคิมห้าต่อสี่ครับ เจมินกี้ตีอย่างสวยงามเลยวันสา <laughs> เออโอ้ยอยากพากให้เห็นหูบน้ำเด้คือสีมวนคักวันสเจคิมรับบอลกระชอกออกไปครับอ้าวคะแนนขึ้นมาห้าต่อสี่ ไอ บี เค นำเสิร์ฟมาจี้มาที่เรน่าครับยกบอลขึ้นมาอีกเรน่าตีครับออกไป คะแนน ไอ บี เค เฮ้ทัดบอลบ่ เลน่าตีทัดกำแพงครับคะแนนขึ้นมาห้าต่อห้าทอกันหรือเท่ากันเพราะไงปกเริ่มเครียดๆยังไงก็ไม่รู้พรพันธ์ก็เด้งตัวขึ้นครับ ฉลับพรพันธ์ออกไปเลน่าตีครับพี่น้องเอ่ย อ้าว ทีนี้เลน่าออกไปครับโค้ชให้เลน่าออกไปคนลงมาเสริมนี่ก็คือพักซูยอนหมายเลขยี่สิบผมสั้นครับ ทางคุณกุ๊กเสิร์ฟพักซูยอนเสิร์ฟมาตีมาครับเยโพรับบอลพันยกขึ้นมาเอาเขามีเหินหาตีติดเน็ตครับ กรรมการเป่าหมักหวีดเนื่องจากว่าเป็นบอลสี่บอลห้าไป <laughs> หกต่อห้าสลาบัตที่นี่ครับทางทางฮึงกุ๊กขึ้นมานำหกต่อห้าครับผม พรพันธ์ก็ใส่ซิกแนลให้มู่ให้พวกไปสันละเอาจังสีได้ดูเจ้าบัตรที่นี่ว่าสันนะอเบอร์ครัมบี้นี่ยังสวยเหมือนเดิมครับห้าเซต ตีมาติดเน็ตครับโอ้ยจะแม่นคักวันสว่างหันเสิร์ฟมา อ้าวเจ๊คิมยอดครับโอ้ยเป็นคะแนนขึ้นมาแล้วครับบัดนี้ทั้งฮึงกุ๊กขึ้นมานำเป็นเจ็ดต่อห้า เจ็ดต่อห้าแล้ว พิงสไปเดอร์ขึ้นแล้วเจ็ดต่อห้าครับ เอาดีๆเอาดีๆทำท่าจะตีแม่เจ๊เจ๊คิมแม่หยอดแล้วมาเอาคำบี้ซัดเหลาใส่น้ำบ่ท่านโอ้ยสรีละร่างกายแล้วบ่ให้ พอใหญ่โห่ ขอเวลานอกท่านที่เลยบาดนี้ เอาดีๆพ่อใหญ่โห่เจ้าอย่าด่าลูกน้องเด้อมันหัว ยิ้มไว้พ่อใหญ่โห่ยิ้ม <laughs> เออยิ้มไว้พ่อใหญ่โห่อยากให้พี่น้องเห็นพ่อใหญ่โห่ยิ้มเนาะครับเออแต่เห็นแต่ภาพนิ่งก็เอาอันทองเออเอาเอาเอาพ่อใหญ่โห่ก็ให้กำลังใจครับ เจ็ดต่อห้าทางพิงสไปเดอร์ฮึงกุ๊กครับนำขึ้น โอ้ยเอาครับเป็นยังไงก็ได้แล้วล่ะหนึ่งคะแนนแล้วล่ะครับทาง ไอ บี เค แบ่งแต้มของทางฮึงกุ๊กได้เสยแล้วเว้ยเฮ้ย บ่บาทนี่สนอกว่า ขึ้นมาสุกุสุคนนะครับพรพันธ์อุ้ยคือสวยแต่ทานี่ไหม ต้องเก็บภาพไว้ทำปก <laughs> เออขอบคุณหลายๆด้วยครับกับช่อง ช่อง เอ็ม ซี ที วี นะมาฝากช่อง เอ็ม ซี ที วี น้ำในด้วยครับเด้อ เจ๊คิมสีหน้ากังวลแล้วนะอ้าวทางทาง ฮึงกุ๊กเสิร์ฟมาเจมิงกี้ตีครับลงไปเป็นแต้มโอ้ยหกต่อเจ็ดครับดูภาพช้าๆกัน อ้าวพักสุยอนเสิร์ฟมาเจโพรพรพันยกขึ้นเจมินกี้ตีครับอัดไปทางเจคิมเจคิมมาเล่นแดนหน้า หกต่อเจ็ดครับ ไอ บี เค เสิร์ฟโดยพรพันธ์เสิร์ฟมาเอารับบอลได้เซตบอลขึ้นมาเจคิมตีครับยังรับบอลได้โดยเจมิงกี้พรพันธ์ยกให้ เบอร์คอมบี้ตีครับอัดใส่ผู้ใดระวังหันนี่ หงายทองปังงางนะครับขาชี้ฟ้าพร้อมเจ็ดต่อเจ็ดเสร็จแล้วคะแนน ไอ บี เค ขึ้นมาแล้วบาทนี้นะครับเจ็ดต่อเจ็ด เจมิงกี้ตีครับโอ้ย สวยงามจริงๆเลยกะยังวะกะยังวา อ้าว ทำเป็นเล่นนะฮึงกุกเด้อเอาเสิร์ฟมาอีกแล้วครับยกบอลขึ้นตีบอลไม่ตายครับเอาเจมิงกี้ยกบอลขึ้นเบอร์คอมบี้ตีหวดลงยังไม่ลงครับยังไม่ตายขึ้นมาอีกครับเจเจคิมตีครับบอลยังไม่ตายอีกคลุกคลิกบอลข้ามมาเอ้า เป็นยังไงครับบอล อ้าวแปดต่อเจ็ดครับมันคลุกคลิกคลุกคลิกเจ๊คิมก็ตีอัดออกไปตีเบาๆครับ <laughs> เออโอ้ยก็ยังว่าทุ่มเทขนาดเลยพรพันสวกใส่แต่เจ๊คิมก็สูงกว่ามองเห็นบอลครับแปดต่อเจ็ด จนปัญญาจริงๆครับเปลี่ยนแดนทีนี้ครับพี่น้องป้องปายเอ่ยเปลี่ยนแดนมา เปลี่ยนแดนซะแล้วทีนี้ อ่าพ่อใหญ่ปกสีหน้าก็ไม่ค่อยจะดีครับอืมตายแล้วเด้บาทที่นี่ เออ แปดต่อเจ็ดครับฮึงกุ๊กขึ้นมานำ เบอร์คอมบี้ก็สีหน้าก็ปกติคนที่จะเสิร์ฟนี่ก็คือ เอ่อหมายเลขสี่ลีจูอาครับหรือว่าอีชัวอีชัวอีชัวอาเสิร์ฟมาครับเซยอนตั้งบอลขึ้นเจมิงกี้หวดครับไม่ตายเอ้าเซตบอลไปทางหัวเสาเจคิมตีครับโอ้ยอัดมาใส่อันทั้งอันคิมเซวอนไหมครับคิมเซวอนนี่หมายเลขสิบสี่ริเบโรของทางไอบีเขาเล่นดีนะครับเล่นดีมากๆเลย อ่าพ่อใหญ่โฮขอเวลานอกอีกเฉลละบัดที่นี่เออคะแนนมันทิ้งห่างออกมาแบบนี้ครับต้องขอเวลานอกทันทีครับ เอ่อคิมเซวอนนี่เล่นดีจริงๆพ่อใหญ่โฮ ก็ปรับทัพรับศึกปรับเกมซะแล้วล่ะให้กำลังใจกันดูดีๆเอาดีๆครับกำลังใจมาเต็มร้อยเลยทางทีม ไอ บี เค นี่บ่ต้องห่วงพี่น้องป้องไปเอ้ยวันสะอัดกันเข้าไปมื้อแรงได้กินซีนคักๆกินซีนดาดได้กินเนื้อย่างคักๆมื้อแรงนี่ว่าทัศนะวันซะอันวัฒนะนี่สิ ก็ได้กินคือเก่าหั่นล่ะเออที่ฮ่าฮ่าฮ่าเออเอาเอาดีๆครับเอาดีๆเอาพรพันธ์ให้กำลังใจกันกับเจโพแตะมือกันลงสนามไปอีกครับ เก้าต่อเจ็ดครับ ฮึงกุ๊กนำสองแต้มสองคะแนนครับไม่เป็นไร ภาพอย่ากระตุกภาพอย่ากระตุกครับดูแบบแห้งๆนี่แหละไปด้วยกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาทางฮึงกุ๊กเสิร์ฟมาจี้ไปใคร จี้มาที่เจโพกบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับบอลข้ามไปมันล้นไปเอาเซตบอลขึ้นบล็อกได้ไหมเอ้าอุ้ยเสียดายจริงๆครับเขาตีเจกิมตีอัดใส่พรพันธ์ คะแนนขึ้นมาเป็นสิบต่อเจ็ดแล้วก็สร้างต่อได้ละคะแนนหนึ่ง คะแนนเดียวกับฮักปากกาเซียนพอแห้งแล้วล่ะครับ เซียนอยู่ที่สามศูนย์กับสามหนึ่งท่านได้เซียนว่าอันนี้มันห้าเซตครับ <laughs> เออได้แล้วหนึ่งคะแนนเฉยแล้วล่ะบัดนี้เสิร์ฟมาครับเอ้ารับบอลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เจมิกี้รับบอลมาเอาเขามีตีครับเอา เป็นแต้มซะแล้วครับขึ้นมาเป็นแปดต่อสิบไล่ตามมา สองคะแนนแต่กำลังใจยังเต็มที่ครับอเบอร์ครอมบี้ ทำได้ดีครับเออทั้งที่บอลไม่ดีบอลแรกไม่ดีบอลแรกเสียซะด้วยซ้ำงัดขึ้นมาแก้ไขสถานการณ์เอาอเบอร์ครอมบี้เล่นดีอยู่ได้ครับเมื่อนี้ มวนไลสิบรถแล้วก็บจักก็คือแต่ยี่ตนซาดเจมิงกี้จะเป็นคนเสิร์ฟครับเสิร์ฟจี้ไปจี้ไปยังที่พักสุยอนครับตั้งบอลขึ้นมาเจคิมหยอดมาเจมิงกี้รับบอลได้ครับพรพันธ์ยกขึ้นมาทั้งเจโพหวดครับหัวสักหัวก้มปกติยังได้อยู่ อ้าวเจคิมตีมาเอ้าเจมิงกี้รับบอลได้ครับพรพันธ์ยกขึ้นให้เจโพตีครับยังไม่ตายอีกครับอ้าวพักไปทางหัวเสาหยอดข้ามมาเจโพรับบอลได้ครับเจมิงกี้งัดบอลขึ้นโอ้ย งัดไม่มางัดไม่ก็ได้ครับคะแนนเป็นของทางฮึงกุ๊กขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดต่อแปดซะแล้วบาทนี้พี่น้องเอ้ย สิบเอ็ดต่อแปด อืม นี่ไม่มีวิลโลนะครับถ้ามีวิลโลนี่ไม่รู้ว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นไม่เกิดอะไรขึ้นกับวิลโลก็ไม่รู้วิลโลจอห์นสันไม่ได้ลงครับทางฮึงกุ๊ก เอ่อ ต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเลยเจ๊โพออกไปพักแล้วครับบาทนี้เจ๊โพออกไปพักสิบเอ็ดต่อแปดครับ ฮึงกุ๊กเสิร์ฟเสิร์ฟด้วยผู้ใดหรือบังบ่ชัดเจนครับอ้าวขึ้นมาเซวอนรับบอลได้พรพันธ์ยกขึ้นเบอร์คอมบี้ตีครับทัดกำแพงออกไปคะแนนขึ้นมาเป็นเก้าต่อสิบเอ็ด ไล่มาห่างๆเสร็จแล้วระบาดที่นี่นะครับอีกสามแต้ม เก้า สิบ สิบเอ็ดโอ้ยอีกสองแต้มก็ทันก็สามพันก่อยก็ได้อ้าวน้อง น้องน้องน้องคิมฮยอนจองออกไปพักใครลงมาละบาดนี่ โอ้น้องยุกลงมาครับน้องยุกซอยองลงมา แล้วก็น้องวูเยอินลงมาเสิร์ฟเสิร์ฟมาจี้มาที่พักซือยอนครับเซตบอลขึ้นเจคิมยอดครับแต่งานบอลได้พรพันยกขึ้น อ้าวฟรีบอลไปทางฮึงกุ๊กตั้งบอลขึ้นครับเซตไปทางหัวเสาให้เจคิมตีครับลงไปเน้นเน้นเป็นสิบ สอง ต่อเก้า กรรมการ บอกว่าศูนย์เน็ต ทาง ไอ บี เค ศูนย์เน็ตบ่ ศูนย์ก็แปลว่าแตะเน็ตซาวเน็ตครับ มีการเปลี่ยนตัวสะสายยาอย่างจักเป็นผู้ใดลงมาจักเป็นผู้ใดเข้ามาในบาทที่นี่เนาะครับ เออโกเยอินก็อยู่ในสนามเอามีการ มีการ challenge ครับคุณพี่รูปรอ หันผู้ชมนี้ครับเนื่องจากว่ามีการขอ challenge ใช่ไหมนะ พ่อใหญ่โฮกเอาน้ำมากินในสูบจันแล้วว่า เอาจะเป็นคักดูบอลครับมันไปยังไงเออเดี๋ยวพ่อใหญ่โนดให้ดูภาพนิ่งนะครับบอลลงไปบอลลงมาบอลลงมาบอลลงมาบอลออกไปครับ เออแม่นบ่ อืมบอลลงไหม ลงบ่ลงบ่ลงบ่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง challenge อยู่นะครับเด้อ อาเบยคืองามแท้ พ่อใหญ่โฮก็เฮ้ย ยินหน้ายินตาเลยเพียงไหนพ่อใหญ่เป็นตาได้อยู่วะ ฮักซูยอนออกไปครับฮักซูยอนออกไปสิบสองต่อเก้าสละคะแนนแบบที่นี่เอ้ย ขึ้นเอ่อทาง ทางหึงกุ๊กได้คะแนนครับเจคิมเสิร์ฟเจคิมเสิร์ฟมาเอ้ารกบอลขึ้นมาพันยกหลังให้อเบอร์ครอมบี้ตีบอลไม่ตายครับบอลสบายสบายเรน่าหวดลงมาพันพันรับบอลได้ครับเอาเซตบอลขึ้นมาอีก ตีโดยยุคซอยองครับบอลยังไม่ตายกัดขึ้นมาอเบอร์ครอมบี้หวดอีกคราวนี้ไม่ตายครับเอาตั้งบอลขึ้นมาอีกทาง หึงกุ๊กเรน่าตีตุ๊บรอนกลับมาทางหึงกุ๊กเรน่าตีอีกตุ๊บรอนกลับมาอีกตกปุ๊กลงทางหึงกุ๊กคะแนนเป็นของทาง ไอ บี เค ครับสิบต่อสิบสองสละละบันเนี่ยเข้าใจไหมคำว่าตกปุ๊ก <laughs> ฮะฮะ เออมันเป็นเศร้าเน็ตพร้อมหมดละทั้งหึงกุ๊กหัน เออเขาบล็อกเลน่าไหมครับบล็อกขึ้นบล็อกสองคนเลยนั่นก็คือทาง อ่าอเบอร์ครอมบี้กับทางน้องชอยเอ้าตีครับลงมาเน้นเน้นอุ้ยสิบสามต่อสิบมันยังหนดค่าตั้งแต่ฝอย เออสิบสามต่อสิบละครับทางเฮงกุ๊กขึ้นมานำตีโดยเจ๊คิมซูจีแล้วก็เจ๊คิมซูจีก็ลงมาเสิร์ฟ เออพ่อเยโปกก็ตะโกนโวกโวกออกมาเอาดีดีนู่นเอานี่นี่นะที่ตั้งบนกระไรไปท่านพ่อเยโปกว่าเนาะครับพ่อเยโนดภาคแห่งนะครับ เจ๊คิมหันบอลหลุนจุนหลุนจุนแล้วก็วิ่งมาตีบอลเสิร์ฟบอลอัดลงมาครับที่ไอบีเคพรพันยกขึ้นตีโดยน้องชายจะไม่ตายครับบอลเอาเซตขึ้นมาอีกตีโดยเลน่าครับเฮ้ยติดบล็อกใครเอ่ยติดบล็อกพรพันธ์ครับติดบล็อกชมพู่ตกตูบลงไปคะแนนขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดต่อสิบสาม อ่าสิบเอ็ดต่อสิบสามครับตั้งติดบล็อกชมพู่ตั้งติดบล็อกน้องช่อยวันซะตึ้งตึ้งลงไปครับพี่น้องป้องไปเอ่ย <laughs> เล่นน่าเสีย เสียหัวเลย มันมันถือว่ามันลงเลยได้ว่าสัน กำลังใจ ล้นเปี่ยมครับถึงแม้ว่าจะตามอยู่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามตามอยู่สองแต้มครับเจโพเสิร์ฟครับทาง ไอ บี เค เสิร์ฟมาจี้มาที่เรน่าครับเอาตั้งบอลขึ้นเซตขึ้นมาครับหวดลงไปโดย หมายเลขหนึ่งมันผู้ใดล่ะคิมดาอึน ทัดบอลครับสิบสี่ต่อสิบเอ็ดเป็น set point ซะแล้วโอ้เป็น match point ซะแล้วบัตรที่นี่พ่อใหญ่โห่ยิ้มแต่กระจังกูได้คะแนนหนึ่งแล้วละว่า เออทัดบอลครับ อ้าวดูดีๆพ่อใหญ่ปกสะใจจริงๆวันสา อ้าวดูคะแนนนี้บาทที่นี่คะแนนสุดท้ายนี่ อ้าวตั้งบอลขึ้นพรพันยกขึ้นครับ เจมินกี้ตียังไม่ตายพรพันตั้งบอลขึ้นมา โบคามี่หยอดครับเลน่ารับบอลครับอ้าวหึงกุ๊กตั้งบอลขึ้นมาครับอ้าวเสียบอลไปอ้าว พรพันยกบอลขึ้นสูงสูงเจมินกี้ตีครับเอาญาติกันตีละบอลนี่ทั้งนั้นนะเออกรรมการเป่าบักหวีดแล้วครับเป็นคะแนนของทาง ไอ บี เค ผู้ใดล่ะไปสู้เน็ตบางหนึ่งหัน เออสิบสองต่อสิบสี่เฮ้ยอย่าเสียนเอาไปง่ายๆเด้อเซตนี่ขออีกคะแนนคะแนนสองคะแนนแน่ เออเหรียญไปเหรียญมากกับตาเห็ดขวมอ๋อครับทางหมายเลขสี่ อี จู อาร์ ไปซูนเน็ตครับ ไปซูนก็คือไป ติดเน็ตนั่นแหละครับไปแตะเน็ตนั่นแหละไปซูนเน็ต อ้าว ไอ บี เค เสิร์ฟมาครับเจ๊คิมรับบอลบอลล้นๆยังไงก็ไม่รู้ตีโดยเลน่าครับปิดแมตช์แมตช์นี้จบไปให้เลยเลน่าว่าที่นี่ครับแล้วก็แน่นอนผู้ขาว่านี่เลน่าเป็น เป็น เอ็ม วี พี แน่นอนเนาะครับคะแนนไปแล้วครับยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก สิบห้า สิบสองครับเป็นอันว่า เป็นอันว่าฮึงกุ๊ก พิงสไปเดอร์ชนะ ไอ บี เค สามต่อสอง เซตเอาไปสองคะแนนส่วน ไอ บี เค เล่นดีมากๆเลยครับเล่นได้ขนาดนี้ปอญโนดพ่อใจแล้วเอาไปหนึ่งคะแนนครับสัลลาลา ต่อลมหายใจของทาง <laughs> ของทางฮุนไดนอกสองวิภาวีไปอีกครับ เลน่ายังร้องให้ไม่หยุดเลยครับ โอ้เล่นดีจริงๆครับแมตช์นี้ของทางเรน่า ผู้เล่นนำเข้าจากเชแพน เชแพนกาน่าครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณมากมายสวัสดีครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากช่องน้ำเนเด้อขน่อยเด้อ MCTV-Prayfa ครับ พอกันกับพ่อใหญ่อยู่ทางผีละคือเก่าละเด้อครับเด้อช่องผีละเด้อช่องไม่กลับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ขึ้นนอดคิดถึงกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ